จากการวิเคราะห์วิดีโอการแข่งขันที่คุณส่งมา เนื้อหาในคลิปเป็นเกมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รายการระดับนานาชาติ ซึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินเดีย ผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของทีมไทยแบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต รูปเกมตลอดทั้งแมตช์แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของมาตรฐานทีมอย่างชัดเจน ทั้งด้านระบบการเล่น ความเข้าใจเกม เทคนิคพื้นฐาน และสภาพจิตใจของนักกีฬา ทีมไทยคุมจังหวะได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่เปิดโอกาสให้อินเดียตั้งเกมได้เลย และเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สะท้อนความแข็งแกร่งของวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงไทยในเวทีเอเชียอย่างชัดเจน ข่าวสคริปต์ภาษาไทยสำหรับช่องของคุณ ประมาณ หนึ่งพัน คำ ไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อย เกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี นัดนี้กลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาไทย เมื่อทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเหนือชั้น ไล่ต้อนเอาชนะทีมชาติอินเดียไปแบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ด้วยรูปเกมที่ชัดเจน มั่นใจ และมีวินัยสูง ตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน ทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ การยืนตำแหน่ง การรับเสิร์ฟ และการต่อบอลทำได้อย่างแม่นยำ ส่งผลให้สามารถกดดันคู่แข่งได้ตั้งแต่แต้มแรก เซตแรก ทีมไทยออกสตาร์ทอย่างดุดัน เสิร์ฟกดดันต่อเนื่อง ทำให้อินเดียมีปัญหาในการรับบอลแรกอย่างเห็นได้ชัด เมื่อบอลแรกไม่เข้าระบบ ตัวเซตของอินเดียไม่สามารถกระจายเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะทีมไทยใช้เกมรุกที่หลากหลาย ทั้งหัวเสา บอลเร็ว และการตบจากแดนหลัง การขึ้นบล็อกของผู้เล่นไทยก็ทำได้ตรงจังหวะ ส่งผลให้คะแนนทิ้งห่างอย่างรวดเร็ว และปิดเซตแรกไปด้วยสกอร์ที่ห่างพอสมควร สร้างความได้เปรียบด้านจิตใจทันที เข้าสู่เซตที่สอง รูปเกมยังคงเป็นไปในทิศทางเดิม ทีมไทยยังรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม การสื่อสารในสนามของนักกีฬาไทยชัดเจน ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง การรับบอลเหนียวแน่น ช่วยให้เกมรุกไหลลื่นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อินเดียพยายามแก้เกม ปรับแผนทั้งการเสิร์ฟและการยืนตำแหน่งรับ แต่ยังไม่สามารถต้านทานความแน่นอนของทีมไทยได้ ความผิดพลาดส่วนตัวของอินเดียเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะลูกเสียเองจากการเสิร์ฟและการตบออกนอกสนาม ทำให้ทีมไทยเก็บแต้มได้ง่ายขึ้น และควบคุมสถานการณ์ได้ตลอดทั้งเซต เซตที่ สาม ถือเป็นเซตที่สะท้อนความแตกต่างของประสบการณ์และระบบการฝึกซ้อมอย่างชัดเจน ทีมไทยยังคงเล่นด้วยสมาธิ ไม่ประมาทแม้จะนำอยู่หลายแต้ม ผู้เล่นตัวหลักและตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนาม สามารถรักษามาตรฐานการเล่นได้ใกล้เคียงกัน แสดงให้เห็นถึงความลึกของทีม และการเตรียมตัวที่ดีจากทีมงานสตาฟโค้ชขณะที่อินเดียเริ่มแสดงอาการล้า และเสียความมั่นใจ การต่อบอลไม่ต่อเนื่อง การป้องกันแดนหลังมีช่องโหว่มากขึ้น ส่งผลให้ทีมไทยสามารถปิดเกมได้อย่างไม่ยากเย็น สิ่งที่เห็นได้ชัดจากเกมนี้คือวินัยและระบบของวอลเลย์บอลเยาวชนไทย นักกีฬาทุกคนมีพื้นฐานที่แข็งแรง การเคลื่อนที่ในสนามเป็นระบบ เข้าใจบทบาทของตนเองอย่างชัดเจน การเล่นเป็นทีมโดดเด่นกว่าการพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ สภาพจิตใจของนักกีฬาไทยยังดูนิ่งและเป็นผู้ใหญ่ แม้จะเป็นการแข่งขันในระดับเยาวชน แต่การตัดสินใจในสถานการณ์กดดันทำได้ดี ไม่เร่งเกม ไม่ตื่นสนาม ชัยชนะเหนืออินเดียในเกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเก็บชัยชนะอีกหนึ่งนัด แต่ยังสะท้อนถึงทิศทางการพัฒนาวอลเลย์บอลหญิงไทยในระดับรากฐาน การลงทุนด้านระบบฝึกซ้อม การคัดเลือกนักกีฬา และการส่งเสริมการแข่งขันในระดับเยาวชน เริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมนักกีฬารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชุดนี้ มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต หากได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ในมุมของการแข่งขัน ระดับเอเชีย เกมนี้ยังเป็นสัญญาณเตือนให้หลายชาติ รับรู้ว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งได้ ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงทีมชุดใหญ่ ความสม่ำเสมอและความต่อเนื่องในการสร้างนักกีฬาคือจุดแข็งที่สำคัญ และเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยยังคงเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของภูมิภาค สุดท้ายนี้ ชัยชนะ สามถึงศูนย์ เซตเหนืออินเดีย ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ในเส้นทางการแข่งขันระดับนานาชาติ นอกจากผลการแข่งขันที่น่าประทับใจแล้ว สิ่งที่แฟนกีฬาชาวไทยได้เห็น คืออนาคตที่สดใสของวงการวอลเลย์บอลไทย ซึ่งเต็มไปด้วยนักกีฬารุ่นใหม่ ที่มีความสามารถ ความมุ่งมั่น และศักยภาพ พร้อมจะก้าวขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่กว่าในวันข้างหน้า หากคุณต้องการ ผมสามารถต่อยอดโดยทำภาพพร้อมข่าว สิบ ภาพ คำอธิบายชอง แฮชแท็กติดเทรนด์ปกข่าวแบบมืออาชีพ ให้ครบชุดได้ทันที